มีเรื่องให้ตามต่อนะคะ เรื่องของเจนุชค่ะ 10 ตำรวจโทหญิงกรศศิที่เป็นผู้ต้องหาทำร้ายร่างกายอดีตทหารหญิงที่เป็นทหารรับใช้เนี่ยนะคะ คือทางคุณกันจอมพลังรวมถึงผู้เสียหายเนี่ยค่ะเขาก็ไปยื่นเรื่องเพื่อที่จะดำเนินคดีแฟนหนุ่มของเจนุชด้วย 2 ข้อหาก็คือร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ครับ
และข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของการค้ามนุษย์นะคะ วันนี้ที่ต้องตามต่อก็คือตำรวจสภ.เมืองราชบุรี คุมตัวแฟนหนุ่มของเจนุชนะคะไปฝากขังต่อศาลจังหวัดราชบุรี
อืม
นายคมสิทธิ์นะคะ ไปฝากขังต่อศาลข้อหาบังคับใช้แรงงานหรือบริการตามพรบป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นข้อหาเรื่องของการข่มขืนใจผู้อื่นทำให้เกิดอันตรายต่อชีวิตร่างกายขู่เข็นโดยใช้กำลังประทุษร้ายเนี่ยค่ะ
ครับ
คือพอไปถึงศาลเนี่ยตำรวจก็รีบนำตัวนายคมสิทธิ์เข้าสู่ห้องคุมขัง นายคมสิทธิ์หน้านิ่งๆนะคะสีหน้าเรียบเฉยนี่เราทำลูกศรสีแดงไว้ให้เห็นไกลๆหน่อยนะคะ ใส่เสื้อยืดสีน้ำตาลอ่อนๆไม่ได้มีการใส่กุญแจมืออะไร คุณกันจอมพลังกับผู้เสียหายอะค่ะถึงขั้นที่โอ้โหเขารีบออกมาจากพิธีซ้อมใหญ่รับพระราชทานปริญญาบัตรระดับปริญญาโท วิทยาลัยมหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงรีบมากันเลยนะคะมาทั้งชุดนักศึกษา ถือครุยมาเลยอะค่ะเพื่อมายื่นคัดค้านการประกันตัวนายคมสิทธิ์ พ่อกับแม่ของนายคมสิทธิ์ก็มาที่ศาลมากับทนายความเพื่อจะยื่นขอประกันตัวลูกชายมุมนึงจะขอประกัน
อืม
มุมนึงผู้เสียหายบอกจะยื่นคัดค้านการประกัน ศาลจังหวัดราชบุรีใช้เวลาอ่านคำวินิจฉัยเกือบ2 ชั่วโมงค่ะจนช่วงเย็น 4:30 น.ศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัวนายคมสิทธิ์นะคะ ก็นำตัวนายคมสิทธิ์ออกจากศาลจังหวัดราชบุรี มุ่งหน้าไปเรือนจำเลยค่ะ เรือนจำกลางจังหวัดราชบุรี พ่อแม่พี่ชายของนายคมสิทธิ์ก็ออกจากศาลแบบเงียบๆไปแล้วก็ขึ้นรถแล้วก็กลับไป คุณกันจอมพลังกับผู้เสียหายพอรู้ผล การอ่านคำวินิจฉัยของศาลก็ออกมาจากศาลชูมือแสดงชัยชนะนะคะว่าดีใจมาก
ครับ
คุณกันบอกว่าเหตุผลที่ศาลท่านไม่ให้ประกันตัวก็เพราะว่าน่าจะมาจากคำสัมภาษณ์ของนายคมสิทธิ์อะค่ะที่ก่อนหน้านี้เป็นหลักฐานชิ้นสำคัญในการให้สัมภาษณ์เหมือนกับข่มขู่ผู้เสียหาย
คือเรายื่นคัดค้านเนี่ย เราห่วงในเรื่องของความปลอดภัยของน้อง
ศาลเขาก็มองว่าถ้าให้ประกันอาจจะไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานอาจจะไปคุกคามผู้เสียหายอาจจะไปข่มขู่ตามที่เคยให้สัมภาษณ์เอาไว้
นะครับ ซึ่งหลายท่านก็เห็นแล้วในคลิปนะครับ นะจากในคลิปที่เขาให้สัมภาษณ์ มีการบอกว่าเอหยุดนะ ถ้าเอไม่หยุดอยู่คนเดียว
ศาลท่านก็เลยไม่อนุญาตให้ประกันตัวค่ะ
เออาจจะเจอนะ ซึ่งผมบอกเลย คือเรายื่นคัดค้านเนี่ย เราห่วงในเรื่องของความปลอดภัยของน้องนะครับซึ่งหลายท่านก็เห็นแล้วในคลิปนะครับนะจากในคลิปที่เขาให้สัมภาษณ์มีการบอกว่าเอหยุดนะ ถ้าเอไม่หยุดอยู่คนเดียว เออาจจะเจอนะ ซึ่งผมบอกเลย ถ้าเราเนี่ยทำผิดนะ แล้วเรารู้สึก ผิดไปกับมันแล้วเรามาเยียวยาเนี่ยผมว่าโอเคนะ แต่ถ้าสมมุติ เรา ทำเขาแล้วอ่ะเนี่ยดูดิทำเขาช็อตไฟฟ้าช็อตจี้ทั้งตัวแล้วมาบอกว่าคุณหยุดนะคุณไม่หยุดเจอกันเนี่ยผมว่าอย่างนี้ไม่ถูกต้อง นะครับผมว่าอย่างนี้ไม่ถูกต้องใครก็ยอมไม่ได้
ก็
คือเรายื่นคัดค้านเนี่ย
ไม่ได้ประกันตัวเหมือนกับเจนุชนะฮะ
เราห่วงในเรื่องของ
ค่ะ
เจนุชนี่ก็ไม่ได้ประกันตัวนะครับ
ความปลอดภัยของน้อง นะครับ
ระหว่างการฝากขังดำเนินคดี
ซึ่งหลายท่านก็เห็นแล้วในคลิปนะครับนะจากในคลิปที่เขาให้สัมภาษณ์
ผู้เสียหายนะฮะก็คือ
มีการบอกว่าเอหยุดนะ
นางสาวเอนะครับบอกว่าตอนนี้ดีใจแล้วก็โล่งใจ
วิตกกังวล
ที่นายคมสิทธิ์ถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
เพราะว่า อันที่หนึ่งอย่างที่เคยบอกไปว่าเขามีอิทธิพลอำนาจในพื้นที่บ้านเรากับบ้านเขาไม่ไกลกันมาก
และไม่ได้ประกันตัวแต่ยังมีความกังวลเรื่องความปลอดภัยของครอบครัว
เพราะฉะนั้นมันไม่ยากเลยถ้าเกิด
เนื่องจากฝั่งผู้ต้องหาเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
มันจะเกิดอะไรขึ้น ค่ะเพราะฉะนั้นก็
ขณะเดียวกันนะครับ7 กันยายนนี้เธอบอกว่าเธอต้องไปเข้าพิธีรับพระราชทานปริญญาบัตร ระดับปริญญาโทนะฮะ ซึ่งตอนแรกเธอตัดสินใจว่าจะไม่ไปรับนะฮะเนื่องจากทางกรศศิเนี่ยเจนุชเนี่ย เคยขู่เธอว่าจะทำทุกอย่าง ไม่ให้เธอได้รับปริญญา
อืม
ซึ่งเธอคิดว่าถ้าเธอไม่ตัดสินใจหนีออกมาในวันนั้น แล้วได้รับการช่วยเหลือในวันนี้ ก็คงไม่ได้รับปริญญาแน่ๆ
ค่ะ
ไม่ได้เข้าพิธีแน่ๆ ประเด็นเรื่องการเข้ารับราชการนะครับหลังจากนี้หากต้องถูกให้ออกตามระเบียบเธอก็ยินดีเพราะเธอยอมรับว่าเธอก็เข้าไปเป็นทหารอย่างไม่ถูกต้อง ทีนี้วันนี้มีกระแสข่าวมีข่าวบอกว่า10ตำรวจโทหญิงกรศศิเคยเข้าพิธียกน้ำชา หรือว่าแต่งงาน
ค่ะ
กับสวท่านหนึ่ง เรื่องนี้ทางผู้เสียหายบอกว่าไม่เคยรู้เรื่องมาก่อนนะฮะ
คือเรา
วิตกกังวลค่ะเพราะว่าอันที่หนึ่งอย่างที่เคยบอกไปว่าเขามีอิทธิพลอำนาจในพื้นที่บ้านเรากับบ้านเขาไม่ไกลกันมากเพราะฉะนั้นมันไม่ยากเลยถ้าเกิดมันจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าพ่อกับแม่ก็ยังหวาดกลัวอยู่ค่ะสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันทำให้เขารู้สึกว่า คือต่อไปมันใช้ชีวิตอยู่ยากเขาพูดเสมอเลยว่า อีกหน่อยเราจะใช้ชีวิตอยู่กันยังไงลูกเขาใช้คำพูดนี้กับหนูเสมอแล้วหนูก็โทษตัวเองว่าหนูไม่น่านำความเดือดร้อนมาให้พวกเขาเลยค่ะอันนี้คือสิ่งที่ยังกังวลใจอยู่ค่ะ
คือเรื่องของ10 ตำรวจโทหญิงกรศศิหรือว่าเจนุชเนี่ยมันมีมากมายหลายประเด็นมาก
วิตกกังวลค่ะ เพราะว่า อันที่หนึ่งอย่างที่เคยบอกไปว่า
ค่ะ
นะฮะ
เขามีอิทธิพลอำนาจ
ในมุมหนึ่งก็คือเรื่องของวุฒิสภาที่ต้องตรวจสอบนะครับวันนี้นายวัชระเพชรทองอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์นะฮะซึ่งไปร้องให้ตรวจสอบเรื่องนี้ ก็เลยไปให้ข้อมูลกับคณะกรรมการจริยธรรมวุฒิสภานะครับเกี่ยวกับเรื่องการให้ตรวจสอบจริยธรรมของนายธานีอ่อนละเอียดสวที่มีชื่อเกี่ยวข้องกับ10ตำรวจโทหญิงกรศศินะครับ นายวัชระเพชรทองบอกว่าการมาชี้แจงในครั้งนี้ไม่ใช่การมากล่าวหานะฮะแต่อยากให้คณะกรรมการเนี่ยตรวจสอบ16ประเด็นเพื่อคลายความสงสัยให้กับสังคม อย่างเช่นเรื่องการขอตัวกรศศิ มาเป็นผู้ช่วยในคณะทำงานของสภานิติบัญญัติแห่งชาติ หรือใบอนุโมทนาบัตรที่วัดวัดหนึ่งออกให้ หลังจากที่สวที่มีชื่อในป้ายชื่อทำบุญ กับทางกรศศิบริจาคเงินให้วัด 120,000 บาท ว่าเงินนี้เป็นเงินของใครมาจากไหนอะไรยังไง คุณวัชระเนี่ยอ้างว่ามีข้อมูลใหม่ บอกว่ามีพิธียกน้ำชาระหว่างสวคนหนึ่งกับ10ตำรวจโทหญิงกรศศิจึงอยากให้ตรวจสอบ เบอร์โทรว่ามีการติดต่อกันมากน้อยแค่ไหนโดยจะพยายามรวบรวมข้อมูลหลักฐานอย่างเช่นภาพถ่ายเพื่อนำไปยื่นต่อคณะกรรมการภายในวันอังคารที่12กันยายนนี้
ก็เป็นงาน พิธีรินน้ำชาระหว่างสมาชิกวุฒิสภาท่านหนึ่ง กับ สุภาพสตรีท่านนั้นนะครับ ว่า ทำไมถึงจัดเพราะด้วยเหตุผลใดทหารแต่งตั้งตำรวจนะครับว่าเกิดขึ้นในสมัยใดและใครมีส่วนเกี่ยวข้องบ้างนะครับ ซึ่งเรื่องดังกล่าวนั้นเป็นเรื่องที่คาใจของพี่น้องประชาชน
คือในส่วนของคุณธานีเนี่ยเคยออกเอกสารชี้แจง
ก็เป็นงาน พิธีรินน้ำ
ใช่ค่ะ
บอกว่าถ้าสถานะส่วนตัวเนี่ยก็โสดมาหลายสิบปี
ชาระหว่าง สมาชิกวุฒิสภาท่านหนึ่ง กับ
ส่วนกับทางกรศศิเคยรู้จักกัน
สุภาพสตรีท่านนั้น
อืม
แต่ก็ห่างเหินไปนานแล้วนะฮะ
นะครับ ว่า
ส่วนทางคณะกรรมการนะครับคุณสมชายแสวงการนะครับนี่เป็นสวนะฮะแล้วเป็นโฆษกคณะกรรมการจริยธรรมของวุฒิสภานะครับบอกว่าตอนนี้ก็ต้องขอเอกสารเพิ่มเติมหลายอย่างนะฮะเกี่ยวกับการตรวจสอบเรื่องดังกล่าวนะครับในประเด็นที่ยังติดใจอยู่ ถ้าเรื่องการยกน้ำชาเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของสวคนใดคนหนึ่งจะไปยกน้ำชากับใครตรงนี้ถือว่าเป็นประเด็นความสัมพันธ์ส่วนตัวนะครับ แต่หากประเด็นนี้มีความเกี่ยวข้องกับการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบของสวก็ต้องไปขยายผล
อืม
ว่าเข้าข่ายผิดจริยธรรมไหมเรื่องการบริจาคเงินให้วัดการแต่งตั้ง10ตำรวจโทหญิงกรศศิมาเป็นที่ปรึกษาเป็นเลขานุการของหลายหน่วยงานหรือว่าหลายคณะกรรมาธิการในสนช.หรือว่าวุฒิสภา ยังสรุปไม่ได้
ค่ะ
เดี๋ยวต้องรอหลักฐานให้ครบถ้วนสมบูรณ์ก่อน การมีชื่อของกรศศิ เข้ารับเครื่องราช เรื่องนี้ทางสวสมชายบอกว่ายังตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับเพราะเป็นเรื่องที่คณะกรรมาธิการเนี่ยต้องมีมติร่วมกัน จะตอบในส่วนของโฆษกคนเดียวยังไม่ได้12กันยายนนี้จะเชิญคุณธานีอ่อนละเอียดที่เป็นสมาชิกวุฒิสภามาให้ถ้อยคำเพิ่มเติมต่อไป
อืมค่ะ